สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Area Eight ครับ อยู่กับช่วงใหม่ที่มีชื่อว่า Carlog ครับ รายการที่เราจะพาไปเจาะลึกครับ เรื่องราวของรถแต่ละรุ่นครับ ไปกันแบบชิลๆ สบายๆครับ วันนี้ครับเรามาเปิดตำนานกันด้วยรถที่คนเล่นรถบ้านเราเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีมากๆครับ นั่นคือ HondaCivic FD นั่นเองครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่เปลี่ยนวงการ Civic ในบ้านเราไปเลยก็ว่าได้นะครับ พูดถึง CivicFD เนี่ยเปิดตัวในประเทศไทยช่วงประมาณ สองพันหก เนาะ ซึ่งในช่วงนั้นนะครับถือว่าเป็นยุคเปลี่ยนโฉมใหญ่ของ Civic เลยครับ จากเดิมที่มันดูแบบเรียมๆครับ อาจจะยังไม่ได้มีเส้นสายที่สวยงามมากมายเนาะ กลายมาเป็นรถที่มีเส้นสายที่ลื่นไหลโฉบเฉี่ยว ดูทันสมัยขึ้นมากๆครับ ใครที่ขับ FD เนี่ยบอกเลยว่ามันดูหล่อกว่าโฉมก่อนหน้าอย่าง Dimension เยอะเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญครับ มันเป็นรุ่นที่เน้นความสะดวกสบายและความประหยัดมากขึ้นด้วย แต่ยังคงไว้ด้วยความสนุกในการขับขี่ที่ลงตัวแบบที่สุดครับ เครื่องยนต์ของ CivicFD ในบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็น อาร์ สิบแปด เอ นะครับ หนึ่งจุดแปด ลิตร ไอ วี เทค ครับ มีแรงม้าอยู่ราวๆ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว ก็ถือว่าไม่ได้แรงจัดนะครับ แต่ว่ามันพอดีสำหรับการใช้งานในชีวิตจริงๆครับ ข้อดีของเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความทนทานครับ แล้วก็ดูแลไม่ยากเลย แถมมีความประหยัดน้ำมันเมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกันอีกครับ และยังขับสนุกด้วยด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ห้า สปีดครับ ความนุ่มนวลของมันเนี่ยแม่นุ่มนวลจริงๆครับ รวมไปถึงตัวเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นเครื่อง เค ยี่สิบ ด้วยครับ ก็เป็นรุ่นที่ขับสนุกอีกเช่นกันครับ แล้วทำไม CivicFD เนี่ยถึงได้ฮิตในสายแต่งรถจริงๆครับ จุดที่ CivicFD แตกต่างจากชาวบ้านเขานะครับ ที่ทำให้คนเล่นรถชอบเนี่ย ก็คือมีฐานแฟนคลับที่ใหญ่และเหนียวแน่นมากๆครับ คือ Honda เนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าบ้านเราเนี่ยเป็นอะไรที่เคซี่แบบสุดๆนะครับ อะไหล่แต่งก็มีให้เลือกเยอะนะครับ เป็นตลาดที่เปิดกว้างมากจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง part รอบคัน จะเป็นล้อแม็ก จะเป็นยาง เป็นช่วงล่างท่อไอเสียครับไปจนถึงการอัปเกรดเครื่องยนต์ให้แรงสะใจ ก็มีให้เลือกครับ บางคนก็เน้นแต่งไปแนวเรียบหรูครับ จากสายซิ่งกลายเป็นสายนิ่ม ก็มีให้เห็นกันเยอะแยะมากมายครับ บางคนก็จัดเต็มเรียกได้ว่ารถรุ่นนี้เนี่ยสะท้อน feeling ได้เยอะมากจริงๆครับ แล้วถ้าพูดถึงสไตล์ที่ยอดนิยมของบ้านเราก็คงเป็นสไตล์ JDM แน่นอนครับ ชุดแต่งแบบอารมณ์ญี่ปุ่นครับ ล้อญี่ปุ่นครับ หรือว่าจะเป็นแนว Stand วี ไอ พี ก็มีให้เห็นครับ แบบเตี้ยๆล้อชิดๆ fitment สวยๆ หรือจะเป็นแนว Daily ครับ ขับทุกวันเน้นเรียบๆ fitment ไม่ได้โหดมาก ก็มีให้เห็นกันครับ พูดถึงความรู้สึกส่วนตัวและเหตุผลหน่อยนะครับ ว่าทำไม CivicFD ยังอยู่ในใจของทุกคนครับ ผมคิดว่า CivicFD เนี่ยมันเป็นรถที่เล่นง่ายนะครับ แล้วก็ลงตัวที่สุดรุ่นหนึ่งเลย ทั้งเรื่องการดูแลรักษาที่ไม่ยากจนเกินไป และความที่เป็นรถที่ขับสนุกในชีวิตจริงครับ ช่วงล่างเนี่ยดีจริงๆ อาจจะไม่ได้แรงขนาดรถสปอร์ตเต็มตัวในขนาดนั้น แต่ก็ไม่ใช่รถบ้านที่ธรรมดาหมูๆครับ ทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกว่า FD เนี่ยมันเหมาะจะเป็นรถแต่งคันแรกจริงๆในชีวิตครับ และเมื่อพูดถึง FD ในตลาดมือสองต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยแม้เวลามันจะผ่านมานานขนาดนี้ครับ Civic FD ยังคงเป็นที่น่าสนใจครับ และส่วนตัวมองว่าถ้าหากคุณสามารถหารถสภาพสวยได้ครับ มันคือความคุ้มค่าครับ ราคาเนี่ยมันตกลงมามากแล้วไม่ได้สูงแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่หนึ่งหรือจะเป็นตัว Minor Change ราคาก็เบาๆครับ จับต้องกันได้แล้วในราคาเริ่มต้นเนี่ยบางคันนะครับแอดเห็นมีตั้งแต่แสนต้นๆครับ สภาพสวยๆกริบๆเนี่ยมีเพียบครับ และอะไหล่ไม่ต้องกังวลเลยครับ มีทุกชิ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเราหรือจะเป็นที่ญี่ปุ่น ก็ยังพอมีของให้เบิกหากันได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีประสบการณ์กับ Civic FD ยังไงกันบ้างครับ แต่งแบบไหนหรือว่าชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรในรถรุ่นนี้ ลองเล่าให้ฟังกันหน่อยครับ ลองแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันหน่อย สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ กับเรื่องราวของ HondaCivic FD ครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ใน Carlog ตอนหน้านะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่กลับมาทำ YouTube แบบจริงจังนะครับ ก็หายไปเป็นปีเลยทีเดียว ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ กับช่อง Area Eight ครับ หลังๆนี้เราจะเน้นเรื่องของรถเป็นหลักเลยนะครับ ถ้าชอบรถรุ่นไหน อยากให้นำเสนอเกี่ยวกับรถรุ่นไหน หรือพูดถึงเรื่องรถอะไรเนี่ย สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยครับ ยินดีนำเสนอให้ทุกรุ่นครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ